สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะในช่วง Cooking by me CKlove ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำแกงปลานิลใส่บวบใส่ผักชีลาว แกงแบบอีสานในต่างแดนค่ะเพื่อนๆค่ะวัตถุดิบอุปกรณ์ตามที่เรามี จากนั้นก็จะมีเนื้อย่างกับข้าวเหลืองค่ะทุกคนค่ะกำลังทำอยู่นะ ส่วนอาหารอีสานจะทานกับข้าวแบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดิฉันหมักเนื้อเสร็จแล้วดิฉันก็จะย่างด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ หมักด้วยเครื่องเทศหอมหัวใหญ่ ผงปรุงรสค่ะทุกคนค่ะโยเกิร์ตด้วยนี่ค่ะ ฉันจะไปอบนะ แล้วก็จะมาทานกับข้าวเหลืองค่ะทุกคน ถามว่าเผ็ดไหมมันก็ มันก็โอเค หม้อเล็กไปปะใส่น้ำอีกรอบหนึ่งโอเคค่ะ รอเดือดอีกรอบหนึ่งนะ ให้เดือดค่ะทุกคนนะฉันจะใส่น้ำปลาร้าค่ะทุกคน จากนั้นก็จะใส่บวบนะ แล้วจะจัดจานให้ดูเลยนะ โอเคป่ะ ไม่อยากนี่มันเหม็นไง พอใส่แล้วมันก็จะมีกลิ่น คนข้างนอกเขาก็จะได้กลิ่นปลาร้ามันเหม็นมากเลยแต่มันอร่อยฮะ ทุกคนฉันปิดฝาฉันเกรงใจชาวบ้านโอเคปะ โอเคค่ะ รอรอสุก ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ นะ ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ชิมนะ สุกแล้ว พอละ ชิมแป๊บนึงนะ อืม เลิศ โอเคนะขออนุญาต ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวดูตอนจัดจานค่ะ โอเคค่ะจะเสิร์ฟพร้อมกับ เนื้อเนาะวันนี้ใส่จานนี้จะได้ ค่ะ เนื้อย่าง เนื้อย่างหม้ออบลมร้อนโอเคป่ะ เดี๋ยวค่อยใส่น้ำ ค่ะจากนั้นก็ ผักค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง จากนั้นก็โยเกิร์ตค่ะทุกคนค่ะ โอเคนะทุกคน ฉันจะเปิด จานแล้ว โยเกิร์ตค่ะ ข้าวแบบนี้มันต้องกินกับโยเกิร์ตไงเธอ พอ เยอะไป เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ เดี๋ยวรอจัดของคุณแม่ค่ะ อันนี้ของลูกเสร็จแล้วนะ แต่ดิฉันก็จะเติมข้าวให้เขานิดนึงแหละ แต่อันนี้ก็คือจัดจานว่ามันสวยแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ โอเคนะ อายไหมไม่อายแต่จะกินกินหัวโชว์เลยวันเนี้ย กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว นี่ค่ะทุกคน วันนี้มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนขา โอ้ เลยไม่สวยเลยอ่ะ วันนี้มันเละไงเพราะว่าใช้หม้อเหล็กค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะทุกคน ทุกคนขาโททุลุกจะเป็นแบบนี้นะ ได้แบบนี้ค่ะ นะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะคะ I love you ค่ะเพื่อนๆค่ะ บาย